บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไง แล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีครับ Klamasii Talk ประจำวันนี้นะฮะ เราจะมา talk กันถึงเรื่องของค่ายของเล่นค่ายหนึ่งนะครับ ที่เขาเปิดตัวมานะ ตอนนี้เรียกว่าน่าจะมาแรงในบ้านเราใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ กระแสตอบรับเรียกว่าดีถึงดีมากเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็ เขาก็มี product ในมือเนี่ย ซีรีส์ในมือเนี่ยที่เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาเยอะนะฮะ ที่สำคัญก็คือ เป็นค่ายจากประเทศจีนนะ จีนแท้ๆเลยนะ คราวนี้จีนแท้ๆนะฮะ จีนผลิตนะฮะ made in China ของแท้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะบริษัทก็อยู่ที่จีนด้วยนะ แล้วก็เขาซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเต็มๆเลยนะครับ ผมไม่ต้องก๊อปไม่ต้องอะไรกันแล้วนะฮะ ไม่ต้องแอบทำอะไรแล้วนะ นั่นก็คือ Blokees นะครับผม นาทีนี้นี่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันไปแล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะได้มีการอุดหนุนอะไรกันไปบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเล่าย้อนความให้ฟังนี้ก่อนว่า ผมเห็นผลิตภัณฑ์ของ Blokees ครั้งแรกเนี่ยในในแอปช้อปปิ้งนะแต่ที่เราใช้อยู่ประจำนะฮะไอแอปส้มเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ด้วยความที่ เรา search เกี่ยวกับ Kamen Rider บ่อยใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็คงจะบันทึกไว้แหละ เวลามันดันสินค้าขึ้นมา มันก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ Kamen Rider นะฮะ เราก็จะเห็น เอ๊ะไอตัว Kamen Rider ที่มันคล้ายๆเลโก้ คล้ายๆ Playmobil นี่มันคืออะไรวะ ก็เห็นแล้วก็ เอ้ย มันมันก็น่ารักดีนะ แล้วมันก็ออกมาเยอะด้วยนะ แล้วมันก็จะมีแบบบางตัวมันก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะ ซึ่งเราเนี่ยจะแพ้มอเตอร์ไซค์นะฮะ Kamen Rider ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ได้เลยนะ อ่าได้เห็นนี่ก็ต้องนะ สนใจก็ต้องคลิกเข้าไปดู ทีนี้พอระหว่างที่เข้าไปดูอ่ะด้วยความที่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักนะ เราก็จะเห็นแค่ว่า ก็ก็เป็นของจีนนะแต่แบบแอบมีฉุกคิดในใจว่า เอ้ย จีน โอ้เดี๋ยวนี้จีนทำออกมาอย่างนี้เลยเหรอ คือช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทางจีนเนี่ยเขาก็เริ่มแบบมีผลิตภัณฑ์อะไรเป็นของตัวเองขึ้นมาหลายๆอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะทั้งถูกลิขสิทธิ์และและไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะนะ เขาพยายาม อ่า present ความเป็นตัวเองอะไรออกมาประมาณนี้นะฮะ เราก็เห็นแล้ว แต่ว่าเราไม่ชัวร์ว่าอะไรยังไง ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย เรายังไม่ค่อยอยากจะกล้าไปเสี่ยงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย มันจะไม่ได้มีการควบคุมคุณภาพ อ่า ถ้าซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย มันจะมีการควบคุมคุณภาพในระดับหนึ่ง อ่า ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องของ character design หรือว่าผลิตภัณฑ์ material อะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าคุณซื้อลิขสิทธิ์ไปเนี่ย คุณก็ต้องส่งให้ต้นสังกัดเขาดูนะฮะ ก็เห็นแล้วก็ ก็ผ่านไปก็ยังไม่ได้อะไร จนมาถึงช่วงที่แบบเริ่ม peak และเริ่มบูมขึ้นมานะฮะ ที่เห็นเริ่มบูม เห็นเริ่มบูมจากอะไร เห็นเริ่มบูมจากเซย่า อ้าว ผมไม่ได้เห็นความเริ่มบูมของเขาจาก Kamen Rider นะ ซึ่งกว่าผมจะเห็นเนี่ยคือ Kamen Rider มันออกมาเยอะมากนะฮะ มันออกมาเยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่าเราอะมาเห็นที่เซนเซย่าแล้วก็ เอ้ย ก็มันก็สวยดีเว้ย เฮ้ย เออ ก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มมาดูว่าเออเขามีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเยอะมากๆนะฮะเยอะจริงๆนะ มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ Hero Infinity Figures นะฮะซึ่งอันเนี้ยอ่ะตัวเด่นๆนะแน่นอนวูคงนะครับหรือว่าบ้านเราเรียก หงอคงนะฮะหรือว่าเฮ่งเจียนะครับมีนาจาด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น character แบบนี้นะแบบแบบของเขาอะนะเออก็สวยดีนะครับเออสวยดีนะ แล้วงานมันก็จะเป็นงานประกอบนะฮะไม่รู้ว่าน่าน่าจะเป็น concept ของทาง Blokees หรือเปล่านะซึ่งงานที่เขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นแบบแบบประกอบเองหมดเลยนะมันเป็นเหมือนมันประกอบแบบกึ่งสำเร็จรูปนะเพราะว่าอ่ะอย่างข้อตรงข้อต่ออะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เราสำเร็จรูปมานะครับแล้วก็เอามาเสียบเสียบได้เลยนะแล้วมันก็จะต้องมีชิ้นส่วนที่มันต้องแบบ เอาออกมาจากแผงนะครับแล้วค่อยมาประกอบนะฮะ อื่นๆก็มีอีกนะเอาเอาแบบตัวดังๆหน่อยก็อย่างนารุโตะก็มีนะครับผม นารุโตะนี่ก็เรียกว่าก็ออกตัวเจ๋งๆตัวเด่นๆมาหลายตัวอยู่นะฮะแสดงว่านารุโตะเนี่ย ต้องไปดังที่จีนเยอะแยะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเออ อุลตร้าแมนนะครับซึ่งอุลตร้าแมนนี้แน่นอนฮะว่าดังที่จีนอยู่นะครับผมมีอีเวนต์เกี่ยวกับอุลตร้าแมนที่จีนเนี่ยเยอะมากนะฮะแล้วก็อุลตร้าแมนเนี่ยเราก็เคยเห็นนะก็เคยเห็นตั้งแต่แบบมันจะมีสไตล์ที่ผมเรียกว่าสไตล์คล้ายๆตัว Playmobil นะครับหรือว่าสไตล์มันจะดูแบบเป็นของเล่นเด็กหน่อยเนาะหัวมันจะโตๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมเราจะเห็นสไตล์แบบเนี้ยหรือว่าคลาสแบบเนี้ยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะพอมาช่วงหลังนี่แหละถึงได้เริ่มมีอีกคลาสหนึ่งที่ เรียกว่าค่อนข้างที่จะ real figure นะครับก็คือรูปแบบรูปทรงของมันจะสมจริงมากขึ้นนะซึ่งผมก็ได้ทำการทดลองซื้ออุลตร้าแมนโนอามาดูนะมาลองเล่นดูนะต้องบอกว่าประทับใจเลยนะฮะประทับใจมากๆเลยนะชิ้นส่วนที่มันมันจะมีการทำสีสำเร็จมาแล้วนะครับอย่างที่บอกนะว่าข้อตรงข้อต่ออะไรพวกนี้เขาก็จะสำเร็จรูปมาแล้วเนาะเราก็ตัดจากแผงออกมาได้เลยซึ่งรอยเกจที่มันชนกับตัวเนื้องานเนี่ย มันนิดเดียวเองจริงนะฮะนิดเดียวแบบใช้มือบิดใช้มือหมุนก็ได้นะมันจะมีอยู่แค่บางจุดเท่านั้นเองที่รอยเกจจะใหญ่หน่อยแต่ไม่ว่ารอยเกจจะใหญ่ยังไงนะก็เล็กกว่าของเจ้าใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นอยู่ดีนะฮะเพราะอันนั้นนี่โอ้โหบางทีก็บลักกักนะแล้วก็วิธีการซ่อนรอยเกจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะผมโอเคเพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นนะฮะเขาจะมีการซ่อนถ้าไม่ข้างใต้บ้างก็ไปอยู่ข้างหลังอะไรประมาณเนี้ย พอโชว์ด้านหน้ามันก็ยังดูสวยเนียนอยู่นะฮะอันนี้คือข้อดีแล้วก็เป็นน่าจะเป็นจุดขายใหญ่ของทาง Blokees เลยก็ว่าได้นะฮะ นอกจากอุลตร้าแมนแล้วอ่ะมาดู ลายเซ็นหรือ character ใหญ่ๆอีกอย่าง Marvel นะฮะ Marvel นี่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะเยอะเหมือนกันแล้วก็แน่นอนครับ เอ่อน่าก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ในการออกของเขาอีกนะที่เขาจะออกแบบไอ้ทรงเด็กหัวโตออกมาก่อนนะฮะอ่ามันจะมีทรงแบบเด็กๆหัวโตหน่อยนะครับออกมาแล้วก็มันก็จะมีทรงแบบค่อนข้างที่จะสมจริงขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงออกมาอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมซึ่ง Marvel นี่ก็ต้องบอกว่า ออกมาเยอะนะออกมาเยอะแต่เหมือนกับว่าเขาซื้อเอ่อลิขสิทธิ์เป็นเรื่องๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะมันจะมีคอนเซปต์กำกับอยู่นะฮะอย่าง Infinity Saga อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีเป็นคอนเซปต์กำกับอย่างนั้นแล้วก็จะออก character ในเรื่องนั้นๆอะไรอย่างงี้นะครับ Marvel เนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะเออเพราะว่าเรารู้สึกมันมันค่อนข้างเยอะมันถ้าเกิดแบบเปิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่จบเอาง่ายๆนะเราก็ต้องแบบ play safe ตัวเองสักนิดหนึ่งนะฮะ มาต่อกันที่ Transformers นะครับผมซึ่ง Transformers เนี่ยก็มีทั้งแบบเป็นอ่าแอนิเมชันแล้วก็เป็น movie เลยนะฮะมาครบเลยนะเออ แล้วก็แน่นอนครับเขาก็จะมีแบบแบ่งเป็นคลาสนะฮะแบบอ่าดูเป็นตัวเล็กๆนะฮะอ่า ดูคล้ายๆตัวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะแล้วก็จะแบบว่าไอตัวการ์ตูนเนี่ยมันก็จะมีแบบเอ่อใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ action สมส่วนเลยอะไรประมาณนั้นนะครับแรกๆก็ก็ออกมาเป็นตัวๆนะฮะ แต่พอช่วงหลังๆนี่ก็เริ่มมีแบบออกมาเป็นชุดนะอย่างอ่าออปติมัสที่ ใช้ปีกนะฮะที่เขาเอาไอ้ตัวตู้คอนเทนเนอร์เขามาทำปีกนะโอ้โหอันนี้ก็คืออลังการงานสร้างกันมาเลยนะครับผม Transformer เนี่ย ก็ได้รับความนิยมผมว่าเยอะใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันขยับเล่นสนุกนะฮะเออขยับเล่นสนุกเลยแหละแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันได้ประกอบด้วยนะมันก็เหมาะกับให้เด็กเล่นอะไรประมาณนี้นะหรือผู้ใหญ่ก็เล่นด้วยก็ได้นะแต่แม่เสียดายนิดเดียวนะแต่คิดว่าอนาคตเขาน่าจะทำนั่นคือ Transformer ตอนนี้ยังแปลงร่างไม่ได้นะฮะผมว่าถ้าทำ Transformer ออกมาให้มันแปลงร่างได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหพระเจ้าพระคุณเอ้ยผมว่าน่าจะตีตลาดได้กระจุยกระจายมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าว่าน่าจะงานน่าจะทำแหละเพราะว่าทางจีนเองก็มีหลายค่ายนะครับที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นงานเติร์หรือเป็น bootleg อะไรพวกเนี้ยที่เขาก็ทำแบบประกอบของเขาเองนะเออให้มันแบบแปลงร่างได้อะไรเงี้ยมันอาจจะซับซ้อนไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น Blokees ผมว่าไม่น่าจะซับซ้อนขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวนะฮะผมก็รออยู่นะก็รอแบบแปลงร่างได้อยู่เหมือนกันนะฮะว่าจะลองเล่นแบบแปลงได้อยู่นะ มาต่อกันที่เซนเซย่านะครับซึ่งเซนเซย่าเนี่ยก็เหมือนกันนะก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะ ตัวเล็กก็รู้สึกจะเป็น Galaxy Class นะฮะตัวใหญ่ก็จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยแปลกตรงที่ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะฮะเซย่าเนี่ยก็จะทำทรงที่ค่อนข้างที่จะจะสมจริงทั้งคู่นะอ่าทั้งคู่ทั้งทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะใช้คำว่าค่อนข้างนะก็ยังไม่ได้สมจริงจัดๆนะสำหรับอ่า Galaxy Class เพราะว่า เราก็จะเห็นถึงความเป็นความเป็นของเล่นอ่ะเออมันก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เรียวแบบรูปทรง shape อะไรมันไม่ได้เรียวขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะฮะส่วนตัวใหญ่ Champion Class เนี่ยก็ ทยอยออกมาเรื่อยๆ หลักๆก็เน้นไปที่โกเซนนะฮะ ซึ่ง โกเซนที่ออกมาของ Champion Class เนี่ย มัน มันน่าจะใช้คำว่าแปลกได้ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราออกมาเราจะออกเป็นอนิเมะเวอร์ชันใช่ไหมฮะ แต่ว่าของ Blokees เนี่ยเขาดันออกเป็นแบบมังงะเวอร์ชันนะฮะ ก็คือ bodysuit ข้างในมันจะเป็นสีขาวหมดเนาะ แล้วก็ชุดโกคอร์สเนี่ยก็จะเป็นสีทองเดียวทั้งตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันมันทำง่ายเปล่า มันไม่เปลืองสีเนาะ <laughs> มันไม่เปลืองกับมันต้องมันบังพงบังพ่นอะไรพวกเนี้ย มันง่ายกว่า ก็เลยแบบทำอันนี้ออกมานะฮะ ก็ถือว่าก็โอเคนะ ก็สวยดีนะครับ ผมก็ลองซื้อ ราศีตัวเองมาแล้วนะฮะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเออตอนนี้ที่เล็งอยู่ก็คือซิกนัทที่เนี่ยเพิ่งจะออกรู้สึกว่าเออเพิ่งจะออกนะฮะซิกนัทนะครับ ก็รอดูว่าจะยังไงต่อไปผมก็รอนี่เลยรุ่นอนิเมะหมวกกันน็อกไม่รู้จะทำหรือเปล่านะเออ บรอนเซนก็เช่นกันนะฮะก็ทำเป็นสีแบบอนิเมะเวอร์ชันนะฮะก็คือ bodysuit สีขาวเหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งจากการทดลองเล่นแล้วนะฮะก็จุดขยับก็แน่นหนาสนุกดีประกอบง่ายนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำเป็นสีทองโดยไม่ใช้โครเมียมเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องวิตกหรือว่าต้องกลัวว่าเออเดี๋ยวมันจะมีการถลงถลอกง่ายไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะบอกว่ามันเสียดสีปุ๊บเฮ้ยมันก็มันก็โอเคเว้ยมันก็ไม่ได้ถลอกแบบมันไม่เป็นรอยขนแมวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องพะวงเวลาที่จะขยับเล่นนะครับผมอ่ะมายกตัวอย่างอีกสักลายหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นลายเอกของผมเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Kamen Rider นะฮะซึ่งที่ออกมาบุ้มบ้อมบุ้มบ้อมเยอะสุดก็ยังเป็น Galaxy Class นะครับผมก็ยังเป็นอ่าทรงแบบหัวโตอยู่เนาะแต่ต้องบอกว่าออกมาเยอะจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นคลาสนี้แหละที่ผมเห็นครั้งแรกแต่ว่าอ่ายังไม่แน่ใจหรือว่าตัดสินใจซื้อนะครับผมจนในที่สุดตอนที่เขามาทำเป็นชินคาเมนไรเดอร์พร้อมด้วยไซโคลนนี่แหละนะมันมีมอเตอร์ไซค์ไงเราก็เลยตัดสินใจซื้อนะฮะแต่ว่าชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยเขาใช้คำว่า Classic Class นะครับ แต่ตัวเนี่ยก็ดูทรงแล้วทรงตัวมันก็เหมือนกับของ Galaxy นี่แหละเราก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาใช้คำว่าคลาสสิกอาจจะเป็นเพราะว่ามันทำเป็นทรงคล้ายๆไรเดอร์หนึ่งหรือเปล่าหรือถ้าเป็นโชวะแล้วเขาจะใช้คำว่าคลาสสิกตลอดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็มีบางตัวนะเขาก็แบบมีมอเตอร์ไซค์อะไรให้อย่างเงี้ยนะฮะแบบเอ้ยโอ้มันก็เจ๋งดีเว้ยอย่างล่าสุดกำลังจะออกมอเตอร์ไซค์ของกาบุนะฮะเออแปลกดีเพราะว่างานของทางลุงเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำมอเตอร์ไซค์ของกาบุออกมานะเขาทำเป็นแบบไอของเล่น ดี เอ็กซ์ นะฮะ ทีเนี้ยทางเนี้ยก็มีนะฮะเออริวคิเองก็มีมังกรออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยโหเขาบู๊ล้างผลาญดีนะฮะ และจากงานล่าสุดที่เขาไป present เนี่ยก็เริ่มมีทรงแบบ ทรงแบบสมจริงขึ้นมาแล้วนะฮะนั่นก็คือ Ultimate คุกะนะฮะน่าจะเป็นตัวแรกที่เขาไปทำโชว์นะดูจากทรงแล้วก็เฮ้ย โอ้นะซื้อนะถ้าออกมาเมื่อไหร่ผมก็ซื้ออย่างแน่นอน ซึ่งผมอะรอทรงอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็นะ ถ้าได้มาแล้วก็วิดวิวนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า มันยังมีอีกอีกหลาย ซีรีส์มากนะฮะ มีอีกหลายเรื่องมากเลยที่ ทาง Blokees เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มานะฮะ อาทิเช่น Sesame Street นะครับ Minion นะฮะ หรือว่า Evangelion หรือ Evangelion ที่ทำออกมาก็สวยดีเหมือนกันนะฮะ หรือว่า มิกุนะครับ เยอะมากแล้วก็ ออกอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ตอนนี้คือประเดประดังเรียกว่าประเดประดังเลยแหละ ออกมาแบบ ออกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ product ใหม่ๆ ตัวใหม่ๆ character ใหม่ๆ ใน เรื่องราวที่เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยนะ ออกมาแบบ non-stop มากนะฮะ เหมือนกับนะ ตลาดกำลังดีใช่ไหมตีเหล็กต้องตีตอล้อนะ เพราะนั้นตอนนี้ก็เลยแบบ โอ้โห ถล่มทลายนะฮะ ใครที่แบบหลงรักไปแล้ว แล้วคิดว่าจะสะสมอันนี้ก็ยังไงก็ วางแผนกันดีๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่จุกนะฮะ ออกถี่จริงๆนะ ออกถี่จริงๆ เรียกว่าน่าจับตามองนะฮะ และยิ่งถ้าเกิดเขาทำทรงแบบ Real Action Figure ออกมาเยอะมากเท่าไหร่ผมว่ามันไปตีตลาดของเจ้าใหญ่อื่นๆได้สบายๆเลยนะครับผม อ๋อ อีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่า น่าจะทำให้ต้นทุนการผลิตมันถูกกว่าก็เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าขนส่งแบบส่งขึ้นเครื่องบินหรือส่งข้ามเรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าบริษัทแม่ก็อยู่ที่นั่นนะฮะ แล้วก็โรงงานผลิตก็อยู่ที่นั่นนะครับ ก็มันก็เป็นค่าขนส่งระยะใกล้นะ ไม่ใช่ระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่งานของเขาจะเป็นแบบประกอบนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องมาให้คนประกอบนะ ก็ลูกค้าไปประกอบกันเอง มันก็เลยทำให้ Blokees เนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างที่จะถูกใจแฟนๆชาวไทยเยอะมากนะ เยอะมากนะ เรียกว่าผมว่าเป็นจุดขายใหญ่ของเขาเลยก็ว่าได้นะฮะ คุณภาพกับราคาเนี่ยมันมันโอเคมากๆเลยนะครับ ผมเป็นลุงผมก็หนาวขี้อยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับอันนี้นะ นะอันนี้ก็เป็น ข้อมูล โดยประมาณนะครับ โดยสังเขปที่เอาเรื่องของ Blokees มา talk กันในวันนี้นะฮะ ใครที่ทดลองซื้อแล้วหรืออะไรยังไงแล้วนะครับผมเราลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยสิว่าคุณประทับใจหรือว่าคุณไม่ชอบมันยังไงนะครับผมผมก็รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ยังสนับสนุนและคอย support ข้าพเจ้ามาตลอดนะครับผมคราวหน้าเราจะมา talk กันเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ